พอกินอิ่มแล้วคุณชายเหนียวก็จะมานอนสภาพนี้ เอาคางเกยกับขอบโต๊ะ ทรงพระสำราญ กระดิกหาง เหนียวเป็นหมาบ้านพันทางค่ะ กินข้าวจนหน้ากลม อีกสักหน่อยคุณชายจะหลับ
เหนียวมีชื่อจริงๆว่า เหนียว นามสกุลเฉียวเหวย เป็นลูกน้องของพี่ไผ่ ชื่อเล่นว่า ข้าวเหนียว
นักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> บิด บิดขี้เกียจ บิดเข้าไป หาว นักรบย่อมมีบาดแผล
วันนี้ข้าวเหนียวมาแนะนำตัวกับทุกๆคนครับ
<laughs> เบื่อมนุษย์ <laughs> เบื่อมนุษย์วุ่นวาย <laughs> อ่ะบิดขี้เกียจ บิดเข้าไป กินจนหน้ากลม เอาสะบัด อืม อืม เบื่อมนุษย์ มนุษย์วุ่นวาย <laughs>
ข้าวเหนียวเป็นหมาเฝ้าบ้านที่ดี จะเห่าเสียงดังและดุมากเวลาคนเดินเข้าบ้าน
<laughs>
เขาจะหูเร็วมากขนาดเราเดินมาเบาๆ
กินข้าวอิ่มแล้วหลับเลยนะ ไม่ต้องมาทำตา เฝ้าบ้านดีๆนะ
ข้าวเหนียวเป็นหมาเพศผู้อายุห้าปีกว่า
เดินวนไปวนมา อ้าว